วันนี้ครับผมจะพาไปดูข้อแตกต่าง ระหว่างรถนะครับผม Ford Ranger 4 ประตู Wildtrak กับไม่ Track นะครับผมครับ Wildtrak นะครับเป็นเครื่อง 2002 นะครับ 6 เกียร์ออโต้นะครับ 6 สปีดครับผมเบาะหนังกึ่งกำมะหยี่นะครับผมมาพร้อมกับปักโลโก้นะครับ Wildtrak ตรงนี้เลยนะครับผม และมาในระบบนะครับถุงลมนิรภัยนะครับ 6 ใบครับ ซึ่งจะมาในรูปแบบนะครับ rack หลังคาครับผม ตรงนี้เลยครับ พร้อมกับ roll bar ด้านหลังนะครับ มีพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control ครับผม ระบบคำสั่งเสียงด้วยนะครับ นี่เลยครับของเจ้า Wildtrak คันนี้เลยครับ สวัสดีครับ ผมเข้มนะครับผมหัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผมจะพาไปดูข้อแตกต่าง ระหว่างรถนะครับผม Ford Ranger 4 ประตู Wildtrak กับไม่ Track นะครับผม รอบนอกของเจ้า Wildtrak คันนี้นะครับผมจะมาในรูปแบบนะครับผมไฟหน้า Daylight นะครับ LED ครับผมจะเป็นนะครับกระจังหน้าแนวนอนครับผม ระบายช่องลมอากาศได้ดีเลยครับ และจะมาในพร้อมนะครับ ชุดไฟตัดหมอกนะครับผม กับคิ้วโครเมียมนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับ Wildtrak นะครับ เป็นเครื่อง 2002 นะครับ 6 เกียร์ออโต้นะครับ 6 สปีดครับผม ซึ่งจะมาในรูปแบบนะครับ rack หลังคาครับผม ตรงนี้เลยครับ พร้อมกับ roll bar ด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นตัวของ Wildtrak เลยนะครับผมตัวนี้ครับ ยังไม่พอนะครับ มีมาให้อีกครับผม มาในรูปแบบนะครับ ระบบเซ็นเซอร์นะครับ ทั้งหมด 4 จุดครับ 1 2 3 4 ครับผม เดี๋ยวมาชมภายในนะครับ ว่าเป็นยังไงครับ ตัว Wildtrak ครับ เบาะหนังนะครับผมของ Wildtrak ตัวนี้นะครับ จะเป็นเบาะหนังกึ่งกำมะหยี่นะครับผม มาพร้อมกับปักโลโก้นะครับ Wildtrak ตรงนี้เลยนะครับผม และมาในระบบนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับ 6 ใบครับ หลังคาดำนะครับผม มีพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control ครับผม ระบบคำสั่งเสียงด้วยนะครับ นี่เลยครับของเจ้า Wildtrak คันนี้เลยครับ และคอนโซลนะครับผมจะเป็นแบบผลักตรงนี้นะครับผม เป็น 2 ตอนนะครับ เอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยคันนี้หายากครับ เกียร์ออโต้นะครับ และเป็นเกียร์ Tiptronic นะครับผม เป็นจอขนาด 14 นิ้วนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้เลยครับ โทรผ่านมือถือเชื่อมต่อในระบบตัวนี้หน้าจอได้เลยครับผม ครับ เดี๋ยวมาดูเบาะหลังนะครับ ด้านหลังนะครับผมเช่นกันครับผม จะเป็นเบาะหนังกึ่งกำมะหยี่นะครับผมโทนสีส้มดำนะครับ Wildtrak ต้องเป็นอย่างนี้ครับผม โอเคครับสำหรับห้องเครื่องของเจ้าคันนี้นะครับ ห้องเครื่องและเครื่องยนต์นะครับผมเป็นเครื่อง 2002 นะครับดีเซลครับผมเครื่องยนต์นะครับ Duramax ครับผม TDCI ครับซึ่งประหยัดน้ำมันมากเลยครับคันนี้ 17 กิโลลิตรขึ้นแน่นอนครับ ประหยัดแน่นอนครับและรถชนไม่ชนนะครับคุณลูกค้านี่เลยครับ หัวน็อต ต้องไม่เคยไขไม่เคยขยับเลยครับผมดูได้เลยครับ นี่เลยครับแผ่นเพจโรงงานนะครับอยู่ครบหมดเลยครับผม ทั้งหมดนะครับอยู่ครบหมดเลยครับ คุณลูกค้านะครับซื้อไปนะครับยางไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ยางของค่าย BF Goodrich นะครับรู้ๆกันอยู่นะครับค่ายนี้ดังอยู่แล้วครับผมเส้นหนึ่งหลายตังค์ครับใหม่กิ๊ก4เส้นเลยครับและนี่นะครับคันนี้นะครับมาให้พร้อมกับนี่นะครับ ทำหลังคาตัวนี้ปิดมาให้แล้วนะครับผมสามารถเลื่อนราบได้เลยนะครับผมนี่ครับหลายตังค์ครับตัวนี้ลูกค้าแอบบอกผมมานะครับ 40,000 กว่าบาทครับผม คันนี้ได้ไปคุ้มแน่นอนครับสนใจรถรุ่นนี้นะครับติดต่อนะครับเพจ Facebook ของรถบ้านมงคลได้เลยนะครับหรือคุณลูกค้ากดติดตามได้เลยนะครับผมมีรถเข้ามาใหม่ทุกวันทุกคันทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ลูกค้าได้ตัดสินใจซื้อนะครับผม
ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะครับผมที่เต็นท์มงคลนะครับผมมาง่ายมากครับมาไม่ยากครับผมอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกครับวงแหวนรอบนอกครับผมบางแคครับตรงนี้ครับเข้าออกง่ายเลยครับและจำง่ายครับผมอยู่ประตูสุดท้ายนะครับประตูที่5ครับผมของเต็นท์รถบ้านมงคลนะครับผมหรือ add ไลน์ ID ด้านล่างได้เลยครับผม